มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เราได้พบกัน ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้ว
นี่สหัส นายเข้าไปคนเดียวนะ แล้วก็บอกลานายเข้มให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวฉันรออยู่ตรงนี้ เฮ้ย สหัส มานี่ก่อน ดูดิ
7,000 ล้าน โอนเข้าบัญชีธนาคารฉันที่สวิส แล้วฉันสัญญาว่า แกจะไม่เห็นคนที่แกรักเนี่ย ตายไปต่อหน้าต่อตา
แต่คำพูดของคุณอา ผมไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่
แกมีทางเลือกเว้ยนาวิท โทรไปที่ธนาคาร บอกแกต้องการจะโอนเงิน พูดแค่นั้น ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ มึงนี่ตาย
คุณอาอย่า คุณหนันครับ แต่คุณอาก็รู้ว่าเงินเยอะขนาดนี้ยังไงผมก็ต้องไปที่ธนาคาร
งั้นแกออกไปกับฉัน ไปจัดการเรื่องให้เรียบร้อย แล้วอย่าตุกติกนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็
พวกฉันไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยอ่ะแกมาจับพวกฉันมัดทำไมวะ
หุบปากถ้ายังไม่อยากตาย
โอ้ยไม่อยากตายแต่กูจับพูด
อย่าให้ลอยอย่างนี้แล้วไอ้บ้า
คอยดูนะป้าถ้าจะหลุดไปได้จะเตะปากสักทีดิ
โอ้ยบอลหุบปาก ทุบ
ได้แล้ว
มาป้าเจง
หยุดเลย
สหัสไปช่วยนายกับคุณหนันก่อนคุณธานีคุมตัวอยู่นะ
ได้
คุณแพ้แล้วคุณธานี ปล่อยคุณหนันซะ
เฮ้ย
คุณอาคุณอาไม่มีทางหนีแล้วยอมมอบตัวซะ
โถ่ยจะขึ้นมา
ลุกนั้นลุกนั้น ลุกนั้น ลุกนั้น ลุกนั้น
นาย
ลุกนั้น
นายเดี๋ยวผมจะไปช่วยคุณหนันเอง
เฮ้ยสหัสสหัสอย่าไปเลยสหัสนะ
ขอโทษนะรัฐา
สหัสสหัสสหัส
แล้วสิ เร็ว วันนี้ เร็วเร็วหน่อยเร็ว
คุณหนัน
คุณธานี
เร็ว โถ่ไว้ลุกขึ้นมา
หนันลงไม่ไหวแล้ว
บอกให้ลุกขึ้นมา เร็วเร็ว
หนันไปกับคุณก็เป็นตัวถ่วงคุณ คุณหนีไปคนเดียวเถอะนะ
พูดมากนะลุกขึ้นมา เร็ว ไปดิ ไอ้ ลิ้นมากนะอย่างนี้
นี่ คุณธานี หนันไปกับคุณอ่ะ คุณก็ไม่รอดหรอก คุณมอบตัวเถอะนะ เชื่อหนันนะ หนันขอร้อง
ถึงฉันจะหนีไม่ได้ไกลแค่นี้นะ แต่ฉันก็ไม่ยอมพินาศคนเดียวหรอกเว้ย ฉันยังคิดถึงเรื่องสนุกๆที่คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดเธอต้องตายไปสักคนหนึ่ง จะต้องมีคนเจ็บปวดถึง2 คน <laughs> ไอ้นาวิทย์กำลังตามเธอขึ้นมา ถ้ามันเห็นเธอเป็นศพอยู่ที่นี่ หัวใจมันคงจะสลาย <laughs>
อย่าทำอะไรหนันเลยนะ
อยู่นะอาธานี
คุณนาวิน
เข้ามาในนาวิท
คุณนาวิน
<laughs> แกมาก็ดีแล้วไอ้นาวิท แกมาทันเวลาได้เห็นคนที่แกรักเนี่ย ตายไปต่อหน้าต่อตาพอดี <laughs>
อาทำร้ายคุณหนันไปก็มีประโยชน์ สิ่งที่อาต้องการคือเงิน ผมสัญญาถ้าอาปล่อยคุณหนันไป ผมจะโอนเงินให้คุณอาเข้าที่บัญชีสวิตตามที่คุณอาต้องการ
แกแน่ใจเหรอฮะ ว่าเงินทั้งหมดเนี่ย จะแลกกับชีวิตนางนี่ได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณอาคือเงิน แต่ผมถามคุณอาจริงๆเถอะ ต่อให้คุณอาได้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก แต่ไม่มีคนร่วมแสดงความยินดีด้วยไม่มีคนคอยแบ่งปันความรู้สึก เหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลก ถึงคุณอาได้ไป แต่คุณอายินดีเหรอ
หุบปากนะ ต้องทำเป็นสั่งสอนฉัน
เปล่าคุณอา ผมไม่ได้สอน เงินไม่มีความหมายกับผมเลย ถ้าผมต้องสูญเสียคนที่ผมรัก
<laughs> ฉันดีใจว่ะ ที่ได้ยินแกพูดแบบนี้ เพราะว่าฉันจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าฉันต้องเลือกระหว่างเงิน กับเห็นผู้หญิงที่แกรัก ตายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ย ฉันเลือกอย่างหลังว่ะ
คุณอาอย่า คุณอาครับพอเถอะอา
คุณนาวิศ ช่วยฉันหน่อย
คุณอาผมขอร้องคุณอา
ทำอะไรหนันเลยนะ
คุณอาครับ คุณอา คุณอาครับพอเถอะคุณอา ตาด เอ้ยไม่
ระวังคุณธานีอย่านะคุณ
ผมไม่เป็นไรคุณหนันผมไม่เป็นไร พอได้แล้วคุณอา
คุณนาวิศ
ดูว่าความสนุกจะเพิ่มขึ้นเป็น3 เท่าแล้ว ถ้าฉันฆ่าเธอตายไปคนเดียว จะมีคนเจ็บปวดเพิ่มอีกเป็น3
คนอย่างคุณนะ ถ้าตายไปสักคน โลกนี้คงมีความสุขเป็นพันเท่า
คุณนาย หมดเวลาของพวกแกแล้ว ไอ้นาวิท แกกำลังจะได้เห็นวาระสุดท้ายของผู้หญิงคนที่แกรัก
อย่านะ คุณนาวิทระวัง คุณนาวิทระวัง
นาวิท เฮ้ยคุณรันยาว นาวิท แกมันเอาทุกอย่างไปจากฉันไอ้นาวิท มันควรจะเป็นของของฉัน วาระสุดท้ายของแก มันมาถึงแล้วไอ้นาวิศ
สหัส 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 สหัสอย่าเป็นไรนะ สหัส สหัส คุณนาวิศ
สหัส
ช่วยสหัสด้วยค่ะ สหัส
สหัส สหัส สหัส สหัสสหัส สหัสทำใจดีๆไว้สหัส
สหัสอย่าเป็นไรนะ
สหัสได้ยินไหมสหัส
คุณนาวิศ ช่วยสหัสด้วยนะ
สหัส สหัส
สหัส
สหัสได้ยินใช่ไหมสหัส สหัส สหัส
สหัส สหัสเป็นไงบ้าง
คุณนั้น
สหัสเป็นแบบนี้เพราะหนันแท้ๆสหัสต้องไม่เป็นอะไรนะ อยู่กับหนันก่อนนะ หนันอยากชดใช้ให้สหัส
คุณนั้นไม่ต้องชดใช้ให้ผม ที่ผมมีชีวิตอยู่ ผมก็อยู่เพื่อคุณนั้น ถ้าผมจะตาย ผมขอตายเพื่อคุณนั้น
ไม่ นันไม่ให้สหัสตาย นันรู้นะ ว่าสหัสรักนันมากที่สุด นันเสียใจ ที่นันตอบรับความรักของสหัสไม่ได้ ถึงแม้สหัสจะไม่ใช่คนรักของนัน แต่สหัสก็จะอยู่ในใจของนันเสมอ นันจะไม่มีวันลืมสหัสเลย
ขอบคุณครับคุณนั้น แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว ภาษา ผมคงไปกับคุณไม่ได้นะ
ฉันก็ชวนนายไปอย่างนั้นเองแหละ จริงๆแล้วอะ ฉันไม่อยากเห็นหนุ่มหน้าเข้มอย่างนายอะ ต้องมานั่งเลียแผลใจเพราะว่าอกหัก
เราอกเดียวกันนะ
ใช่ นายรู้ไว้เลยนะ ว่าฉันเป็นคนเดียวที่เข้าใจนายมากที่สุด ถึงแม้ว่าเราอาจจะเจอกันช้าไป แต่ฉันก็ดีใจนะ ที่เราได้เจอกัน
ขอบคุณ ขอบคุณนะ
โทษค่ะ ขอทางหน่อยนะคะ โทษค่ะ